ก็สวัสดีครับ อันนี้ให้ดูเครื่อง 6040 ครับ เลเซอร์ CO2 ผมเอามันมาเช็คนะครับ ก่อนที่จะส่ง คือ รุ่นเนี้ยมันก็จะมีหลายโรงงานผลิตใช่ไหมล่ะ ในประเทศจีนนะ แล้ว ปัญหาที่ผมเจอบ่อยๆ มันจะเป็นเรื่องของ table ที่มันเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ คือ เนี่ยมันจะใช้ สกรูที่เป็นคางหมู นะครับ หรือเป็นเกลียวธรรมดาอย่างเงี้ยมันก็จะมี ระยะที่ให้ตัวที่คอนนะครับ คอนไม่เท่าไหร่ครับไอ้เรื่องคอนอ่ะไม่เท่าไหร่ มันคอนได้อยู่แล้ว คอนไม่ใช่ประเด็น ประเด็นมันอยู่ที่บูท บางตัวก็แน่นบางตัวก็ไม่แน่น นะครับ ทำไมผมถึงพูดเรื่องนี้เพราะว่า มันสำคัญมาก มันสำคัญในเรื่องของระดับ ของพื้นของเราเนี่ย ถ้าพื้นมันเอียงแล้วนะครับ เราจะปรับยังไงก็เอียง มันเบี้ยวมันเอียงตั้งแต่อันนี้ผมวัดให้ดู อันนี้เป็น ดิจิตอลนะครับ วัดระดับน้ำแบบดิจิตอล ตัวนี้เป็นฐานด้านบนเพราะว่าฐาน ตัวเนี้ยของผมมันแถวนี้ไม่มีขายนะครับบ้านนอก ก็เลยต้องเอาฐานตัวอื่นมาใส่แทน นะเนี่ยอย่างชุดเนี้ยตัวเนี้ยฝั่งนี้ได้ 1.2 ฝั่งนี้ได้ เท่าไหร่ 0.6 ฝั่งนี้เท่าไหร่ 0.6 0.7 ฝั่งนี้เท่าไหร่ 0.1 เฮ้ย 0.1 จริงเหรอ 0.2 ตรงกลางล่ะ ตรงกลางดูไม่รู้เรื่องเลย 1.6 1.5 0.8 0.9ทีนี้เราจะตั้งยังไงใช่ไหมครับ มันยังไงมันก็ไม่ตรงอยู่แล้วแหละ มันก็เบี้ยวแล้วแหละ เพราะว่าทั้งงานเป็นอย่างนี้ แต่ว่ามัน เวลาที่มันหมุนลงแล้วเนี่ย มันจะเคลื่อนอยู่ตลอดนะครับ ประเด็นคือมันเคลื่อนอยู่ตลอด อย่างคานตรงเนี้ยเนี่ยมันก็อย่างคาน ตรงเนี้ยครับ มันจะเหมือนมันจะโก่งขึ้นอย่างนี้ ตรงนี้เราน่าจะชดเชยด้วยการ มันต้องตั้งดีๆ จริงๆแล้วเนี่ยเราจะต้องตั้งกับพวกนี้ดีๆ ตั้งกับคานเนี่ย ตัวดันตรงเนี้ย เราอาจจะต้องหาอะไรมาลอง ไว้ตรงร่องตรงนี้คลายออก แล้วก็ยกขึ้นแล้วก็เอาอะไรมาลองไว้ก่อน แล้วค่อยขันแน่นนะครับ อาจจะต้องใช้วิธีนี้ในการแก้ไข เพราะว่ามันต้องไล่ระดับจนกว่า เวลาขึ้นลงแล้วเนี่ย มันได้ระดับเท่ากันหมด เพราะว่ายังไงรังผึ้งไม่มีทางเท่ากันอยู่แล้วครับ จริงๆ เห็นแบบนี้เหมือนว่าจะดีนะครับ เหมือนว่าจะดีนะ แต่มันจะมีบางจุดที่มันแบบนูนขึ้นมา อย่างเงี้ยนูนแล้วก็ต่ำ มันให้ตัวได้ครับ มันก็ปรับตัวตามคานของเราอะ เนี่ยดูไงมันก็เบี้ยวอะ เนี่ย ใช้ว่ามันจะตรงนะครับ ปัญหาก็คือเรื่องนี้แหละ เวลาถ้ามันเบี้ยวแล้วมัน ไม่ได้ระดับแล้วมันก็จะตัดไม่โดน ยิงไม่ขาด ต่อให้ตั้งเลนตรงขนาดไหนนะครับ ถ้าวิ่งไปแล้วพื้นมันเอียงล่ะ ก็ไม่ขาดเหมือนเดิม ถูกไหมล่ะ นี่แหละเรื่องใหญ่ มันไม่ค่อยมีคนแก้นะครับ เพราะมันแก้ยาก ถ้าเรื่อง ของ table เนี่ย มันเป็นศาสตร์ของช่าง แล้วมันก็ต้อง ทำอุปกรณ์อีกอย่างอุปกรณ์พวกเนี้ย มันหาซื้อยากด้วยซ้ำ ถ้าคนไม่รู้จัก ถ้าให้ผมเปลี่ยนผมก็เปลี่ยนยกชุดอ่ะ แล้วมันจะยากไหมล่ะทีนี้ ก็ต้องแก้แบบให้มันใช้ได้ไปก่อนนะครับ แก้ให้มันทำงานได้ดีที่สุดอะ อย่างสกรูมันก็คอน ถ้าเป็นผมนะผมจะใช้สกรูสองตัว ใช้สกรูอันเนี้ย2ตัวแล้วก็เอาสปริงอ่ะดันกัน มันจะเป็นระบบanti backlash นะครับ พอมันดันกันนั่นเนี่ย ตัวนี้ก็จะดันสปริงขึ้นไปปุ๊บ ด้านล่างก็จะดันกันมันจะไม่มีทางดิ้นนะครับ ไม่มีทางดิ้น เนี่ย สำคัญนะครับเรื่องนี้อย่าว่าไม่สำคัญ ก็ นั่นแหละครับ จริงๆอ่ะมันมีรูให้ยึดมันจะเป็น ไหนไหมครับมันจะมีรูสองรู เนี่ยมันจะมีรูสองรูให้ยึดหน้าแปลนสำหรับใส่ แบริ่ง มันมีรูให้ยึดนะครับแต่เขาไม่ยึด เขาใช้วิธีใส่บูทเพื่อลดต้นทุนในการผลิต เพื่อลดต้นทุนในการผลิต เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ ถ้าที่ผมดูนะครับที่เขาเจาะรูไว้มันก็จะเป็นหน้าแปลนอย่างนี้แหละ เนี่ยแล้วก็ต้องใส่ไปแล้วมันก็จะ ล็อกได้ เนี่ยครับ แล้วก็ยึดตรงรูที่เขาทำไว้แต่อันนี้เขาไม่ได้ยึด หายากครับหายากโรงงานไหนที่เขายึดอ่ะส่วนมากไม่มีหรอก หายากครับถ้ามีก็คงจะราคาแพงเพราะงานมันเนี้ยบไง เรา หลายๆคนนำเข้ามาขายก็ นั่นแหละครับส่วนมากมันเป็นอย่างนี้ มันเป็นอย่างนี้ส่วนมากอ่ะ มันไม่ค่อยมีงานที่เนี้ยบ แต่ถามว่าใช้งานได้ไหมใช้งานได้ครับมันไม่ซีเรียสหรอก แต่ถ้าถึงจุดหนึ่งอ่ะถ้าเราใช้งานที่ให้มันแบบ ประมาณว่าให้มันขึ้นลงเอง ปรับขึ้นลงอัตโนมัติอย่างเงี้ย มันจะผิดพลาดมันจะเคลื่อน สมมติอยากให้มันแบบ วิ่งวิ่งอยู่อย่างเงี้ย แล้วก็ค่อยๆลงเรื่อยๆค่อยๆลงเรื่อยๆโดยที่ ไม่มีจุดไหนสั่นสะเทือนนะครับ แบบนั้นล่ะ อยากได้ไหมล่ะ เนี่ย พอวิ่งแกะสลักไปแล้วเนี่ย ค่อยๆเลื่อนลงพร้อมกัน แบบไม่มีการสั่นสะเทือนนะครับ คิดว่างานมันจะเนียนขนาดไหน แต่นี่คือ เราไม่ได้เลื่อนลงแล้วครับเวลาเรายิงเราก็ยิงแค่หน้าเดียว หน้าเดียวไปเลย ก็ ผมก็คงจะแก้ไปเบื้องต้น โดยการหาอะไรมาดันจุดนี้ไว้มาดันขอบตรงเนี้ย เอาเข้าไปแล้วก็ดันดันดันให้มันเท่าๆกัน แล้วก็ลองวางพื้นด้านบนดู พื้นด้านบนมันจะมีรังผึ้งแล้วก็มีตัวนี้ มันจะมีตัวนี้ตัวเหล็ก ไว้ใส่ แบบนี้ เหล็กไว้ใส่แบบนี้ เพราะว่าถ้ามันเอียงเนี่ยสมมติ เราใช้ไฟ20ตัดตรงนี้ขาดเนาะ แต่ว่า20ตัดตรงนี้ไม่ขาด มันก็ต้อง ปรับไป30 40ตรงนี้ขาดตรงนี้ขาดกลายเป็นใช้ไฟเพิ่มใช่ไหมล่ะ แล้วก็กลายเป็นเปลือง ถ้ามันดีตั้งแต่แรกอะ20ขาด20ขาด มันจะประหยัดหลอดแค่ไหนเอาลองคิดดูแล้วกัน แค่มิลเดียวแค่2 มิลมันมีผลนะครับ มันมีผลจริงๆ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ เดี๋ยวมาดูว่าผมแก้กันแล้วมันเป็นยังไง โอเคครับสวัสดีครับ